สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้จะมาจุกต่ออีกแล้วครับ พอดีเขามีงาน พรุ่งนี้มาเลื่อนครับขึ้นบ้านใหม่นี่หลังนี้แหละครับ
ขึ้นบ้านใหม่
มันอยู่ไก่งานเขาอยู่ในป่ากล้วย ทางต่อครับ รอยมันโต๊ะครับผม หลังใหญ่อยู่นะ มีสองรูครับ ก็เลยต้องให้พานเอสมาด้วย เอาลุยเลยครับ
เดี๋ยวไม่ต้องดูดูกันไหม
รูเดียวนั่นแหละนี่เดี๋ยวข้าจุกรูใหญ่จะจุกรูหน่อย
ไปดิ
อ่ะลุย นี่ครับพี่น้องจัดการ เอ้ยออกตัวหนึ่งเฮ้ย ออกมาตัวหนึ่งเฮ้ย
อย่างมัน
ออกมาตัวหนึ่งเฮ้ย
กล้าบีบขาหัวไปนี่ถ่ายนี่นี่นี่คานฟานดูตัว
เออ เออหัวระบุมเลยพี่น้อง นี่ออกมาตัวหนึ่งครับนี่จุกไปละ มีไหม
อย่างนี้หรอก นี่จะแมงคำบิยา
บีเลย
ผมนี่ดิ
ผมดีดหัวไปเลยนี่
โอ
ตัวหนึ่งครับ
้ยมาดูนี่
เอาเงินเลยนี่
เออ
รังก็ไม่ใหญ่เท่าไรก็ พอลูกบอลเนาะแต่เนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวน้ำมันแข็งก็รอได้มา เอาห่วงมาก่อน
เอาเสียงครับฟังเสียง
อืม
ออกมาได้พี่ มาจากไหนกัน ออกทางไหนเพื่อน นี่ตัวนึงเ
ไหน
พื่อนเพื่อนเพื่อนนี่นี่นี่ดูสิ เออมันเพเบนซินครับ ต่อ เอา สวยงามพี่น้อง พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องไม่ต้องพอพอเพื่อน
มันจะเหม็นนี่
เดี๋ยวมันจะเวก ไปดูกันครับพี่น้อง <laughs> น้องเงียบยัง นานกันแล้วครับ เป็นไงล่ะเงียบจีเลยเลยทีนี้ ยังมีเสียงอยู่ ที่แรกมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ มันตกลงครับ ยังมีเสียงอยู่ครับ มีเสียงบินเสียงอะไร มันยกไปไม่ได้ครับ มันติด แผ่นดินเลย เดี๋ยวรอสักครู่กับผมเนาะ
อืบอย่างเดียว
เองแก้มาทางนี้หงายมาทางนี้ ฮะ หงายมาทางซ้ายมือเอง แล้วมันติดอยู่แล้วแหละมันติดพื้นเลยเด้อหมู เดี๋ยวรอน้ำมันลาดไหม แต่ผมจะรอวิ่ง เขาที่ เอานี่ลองได้ไหมพาเนี่ย พาจับยัดอุดเลยไหม
เดี๋ยว
เอาโฮมโฮมให้มัน
บอกว่าเดี๋ยว
โฮมให้มันก่อน
ทำเอง
เพราะเราต้องเอาแม่ออกเลยครับเพราะว่า เขาจะ จัดงานเนาะเผื่อแม่มันอยู่มันก็จะไปรบกวนเขา ตอนเขาจัดงานนะครับ เอานี่ยัดไปไหมเอาเสือยัดเข้าไป
ไม่ไหนหรอกมันมันกองอยู่กับพื้น
นั่นดิ
มันทะลุมาพื้นแล้ว
เออนั่นก็เอากองไว้นั่นน่ะเองก็เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำมันเนี่ยยัด
โอ้
เอาไว้นั่นแหละกองไว้นั่นแหละ
โอ้
โอ
โอ้
ลงเละๆลงลงเละๆเลย
ดูใกล้ๆดูนั่น ส่องใกล้ๆดูนั่น
เอาไปเอาไป เอาไปเร็วๆซะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เต็มเปี้ยเลย
เขี่ยกล้องไม่หนีเนาะ
เอาไปเอาไปเอาเอาเสือคลุม ตรงตูดให้มันปิดรูนี่เลยจะยกออกไป เดี๋ยวมู โอ้ มันนอกยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนี่นะ
อันมูนี่เหรอ นี่ทำไง
คือ
ทืบนี่ หรือหาน้ำมันมา
อุ้ย ทะลุได้นี่
เอาแล้วแบกอีกแล้วครับงานนี้ พันเอส
ทะลุว่ะก่อนว่ะ
อ่ะอันนี้จะแบกไปละเอ๊ะมันจะล่วงไหมล่ะทีนี้
ล่วงเดี๋ยวพูดถึงเรื่องก็ล่วงอยู่
เองจะไปแก้ตรงไหนดี หาคนแก้ก่อนดิ โอ้ใหญ่คันครับไม่ติดอะไร ไอ้ยา แบกไปแล้ว
ได้แบกครับ
ไป แบกออกกัน มันมันอีกแล้วครับผมฝนลงเม็ด
คนลงเม็ดนี่
แกะครับ แกะขวกเลยเออ จังสันจังสันแหละ
อืม
มีก็ให้เขาเด้อ
<laughs>
เฮ้ยยังไงมันบินวะ
อะไรน่ะ
จัก
โอ้
ทำกูร้อนนะมึง โลแน่นอน เอามือพันเนี่ยเสียงบินหนึ่งอย่างเดียว
โอ้ย
ทำไมกันเว้ยเขาบอกเฮ้ยอะไรเนี่ย
เต็มเลยขาเนื้อ
เฮ้ยออกมาแล้วเพื่อน เพื่อน เฮ้ย
เฮ้ยมันจะหนี
ไอเราก็เสียวนะ
มันจะหนีออกจากกันอย่างเดียวเลย
เออ ขาหลักเจ้าได้เนี่ยขาได้ออก อู้เต็มเปียเลยพี่น้อง ว้าว เต็มเลย ใส่กระทะเออไม่ใช่ใส่ตะกร้า นี่ใส่ตะกร้า
ไม่ทำไม่ได้ใส่กระทะ
อู้มีแต่ แน่นอัพแน่นอัพโอ้ย เอามึงกดลงช่องเหรอ กดลงร่อง
เอาจับเอาฝาจับทางนี้เยอะอยู่
เอ้ย
เอ้ยจับมือ
อะไรวะ
จับมือ
ดีหรือดีเอ้ย
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเสียของหมดเลย
ดี
เอ้ย เฮ้ย
อ๋อ ออกไปไว้
เฮ้ย ติดมีด
เคลียร์อะไรลงอ่องก็คือ เพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวขายไปนี่ เดี๋ยวลงล่องกับวินขึ้นมาอีกคือเก่า
มันบินขึ้นดอกมันจะบินลง อ่าชั้นที่สองของเรา มาแล้ว อือ อีกชั้นหนึ่งหรือเปล่านี่ โอ้ได้ประมาณสามชั้น ดีดก่อน ออกมา เออไป ไปไป ไปสรุปขึ้น
เอาเด้อเจ้าไว้
มันถือ
ลองไว้
เฮ้ย นี่ฉากคูกันเลย
ลงไปแล้ว
ช่วยกันครับ ร่วมด้วยช่วยกัน วบ
มีตัวอ่อนอยู่นี่
มี กำลังใส่
เอาไหมล่ะ
เอาเอา ชั้นที่สามโหกำลังใส่เต็มเลย กำลังเต็มเลยเลย
อืมรออีกนิดหนึ่งพอดีเลย
โหรอมึงหนึ่งออกหมดก่อน มันก็ <laughs>
มีอะไรดอก
เฮ้ยนั่นกระชันนั่นก็มี
นี่นะมีแล้วมีนิดเดียว
อืม เฮ้ยเสียดายของนะ กิโลละพันนะ
เอาไปขายเจ้าของบ้านคืนเถอะ
ใครใครล่ะ
ยังมีอะไรเลยมีนิดเดียว นี่เดี๋ยวยำเลยเหรอวะเนี่ย นี่มีนะเอาไหมนี่
อันนี้ ออกมีมีมี ใส่ไว้อีกครับอืม นี่เกือบเต็ม ลองชิมดูมัน
เดี๋ยวเชียวก่อน
มีขี้เลยนี่ ขี้เต็มเปียเลย มันทำไมกันวะ
อืมกูเมาน้ำมันเกลื่อน
นี่นี่นี่
โอ้สับนี่
เฮ้ย ทำนี่มึงเสียโค้ง
อืม
ได้การ ป๊อด พอได้
เราไปยำของครับผม
ลาบได้ครัวได้ผัดเผ็ดครับ อืม หมดแล้ววะเนาะ
เดี๋ยวยำใส่ใส่ฟองไว้เฮ้ย บินแล้ว บินแล้วบินบินแล้วบินแล้ว
เอาผ่าออกไหมมันจะได้ลง
เอาคนที่ซับให้มันเตียก
อ๋อก็ซับทีหลังก็ได้เหยียบลงเลยก็ได้อี มันจะไปซับเล่นอยู่ เรียบร้อยครับผม อืม อ้าว
เลิกดื่นเที่ยงคืน
ได้อีกเมนูหนึ่งอะ
ตีนมาไก่นะซับเลยนะ
อยู่บ้านไม่เป็นกันหรอกครับทีมงานมือนี่ นานๆต้องผ่า
มันหลับมึงนั่นนี่แหละ ถ่ายเรื่องไรปาไปไหนมาดูไหมว่าผมไปไหนมาเนี่ย
ไปไหนมาเนี่ย
ผมไปหว่านแหมาครับพานไก่โทรตามมึงไปดูด้วยปลาอยู่ในรถ
อ่า ฝาอย่างหลายเลยครับชาเดียวนี่ทั้งหมด
ชาเดียวชาเดียวไปดู
ดูก่อน ชาเดียวก็เสียวได้พี่น้องเอ้ย นี่ เน็ตได้ ปลามาด้วย อือหือชาเดียว เป็นโลเลยนี่ ไป ใส่ ไปเอารอบใครมาไหมน่ะ ไปเอารอบใครมาไหมน่ะ
เอาหวานหวานแหเลยเดี๋ยวชาเดียว
ไง
ไหนมาแล้ว
เอา สวยๆครับผม แล้วก็ไป
นักตึงเลย
หลาบกินพรุ่งนี้กัน หรือไงเด็หรือจะวันหลังครับ
มันหลัง
งั้นก็ฝากช่องวันหยุดหาอยู่ให้กินเลยครับผม
ขอบคุณครับผม
ทีมงานเราไม่ทิ้งกันโทรมาอะไรก็มาครับ ไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เอาไป